ก่อนกลับประเทศไทยยังได้แวะเที่ยวที่เมืองโบราณผู่หยวน เป็นเมืองโบราณที่มีประวัติศาสตร์ยาวนานกว่าพันปี ที่นี่เป็นเมืองโบราณแห่งใหม่ ที่เพิ่งเปิดมาให้กับนักท่องเที่ยวเข้าชมอย่างเป็นทางการเมื่อปี 2566 นี้เองค่ะ ขอบอกเลยว่าใหม่กริบ เมื่อได้เข้าไปเที่ยวชมด้านใน ก็พบว่ามีการผสมผสานระหว่างศิลปะ วัฒนธรรม และความทันสมัยของจีน สวยงามเหมือนได้หลุดมาในซีรีส์จีนสักเรื่องหนึ่งเลยค่ะ ไม่ต้องพูดถึงมุมถ่ายรูปนะคะ ขอบอกเลยว่าสวยฉ่ำมาก ไม่พอแค่นั้น ด้านในยังมีร้านขายของ ขายขนม ขายกาแฟ มีคาเฟ่มากมาย ให้ได้นั่งชิลกันอีกด้วย แต่เมืองที่สวยขนาดนี้ การเดินทางมาเที่ยวที่นี่ไม่ได้ยากอย่างที่คิดนะคะ แค่สมัครมาเป็นตัวแทนทีมพี่นุ้ยก็ได้มาเที่ยวสถานที่สวยๆ แบบสบายกระเป๋า เหมือนพี่นุ้ยมาเที่ยวในครั้งนี้เลย สมัครกันเข้ามาเยอะๆนะคะ